ว่าจะไปตกปลา แบตหมด แบตรถหมด ชาร์จแบตก่อน
เมื่อเราชาร์จแบตเต็มเราก็มาถึงสะพานหาดวอนแล้วนะครับขับรถมาจากบ้านก็เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับก็ถึงแล้วนะครับก็จากนั้นเราก็เลือกทำเลเลยครับก็จะเห็นว่ามีพี่มีน้าๆนะครับตกกันอยู่ก่อนหน้าเราก็ไม่รอช้าครับ จับจองหาที่นั่งแล้วก็ จัดการเกี่ยวเหยื่อ ตกกันได้เลยนะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเพียงนะครับ เพียงทรายกับกุ้ง สดนะครับ กุ้งขาวนะครับ กุ้งทะเลนั่นแหละครับที่เขาเรียกกันนะครับ ก็เอาถ้าเป็นกุ้งเราก็จะเอามาหั่นนะครับแกะเปลือกออกหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ส่วนเบ็ดก็จะเป็นเบ็ดเบอร์ห้านะครับก้านยาวสีทองนะครับ หรือแล้วแต่ใครจะใช้นะครับก็ให้ใช้เบ็ดเล็กๆนะครับเล็กกว่าเบ็ดปลานิลทั่วไปนะครับ วิธีวิธีการตีก็ไม่ยากนะครับ ก็ตีออกไปธรรมดาครับโดยใช้เบ็ดสองคอนะครับสองตานะครับเกี่ยวคู่กันนะครับตัวหนึ่งสูงอีกตัวหนึ่งต่ำห่างกว่ากันประมาณสักสองนิ้วนะครับ รอกที่ใช้ก็เบอร์ร้อยเบอร์สองร้อยได้ทั้งนั้นนะครับเบ็ดก็ไม่ต้องคันยาวมากครับคันเล็กๆครับ เวทต่ำๆไว้นะครับ เป็น ยู ซี แอล นะครับเล็กๆนะครับหรือเบ็ดคันละร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้เน้นนะครับนี่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับสองตัวคู่กันนะครับปลาเห็ดโคนนะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ก็ประมาณนิ้วชี้หรือนิ้วนางนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาสองตัวคู่หรือปลาทูครับนะ นี่คือเพียงทรายครับที่หั่นคู่กับใช้คู่กับกุ้งครับหั่นวิธีการตกก็คือค่อยๆเจอครับหรือว่าค่อยๆยกแล้วกอเข้ามานะช้าๆนะครับ ถ้ามีการตอดก็ตวัดสามารถตวัดวัดได้เลยสวนได้เลยนะครับ นะครับหรือวิธีใช้นิ้วนะครับเกาะที่ปลายเอ็นนะครับการนี้ครับผลงานครับตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ได้ทีๆครับก็เยอะเองนะครับปลาทรายหรือปลาเห็ดโคนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ สรุปนะครับนี่ ตกพักหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีน้ำแข็งนะครับไว้สำหรับแช่ไว้ด้วยนะ ก็ให้เตรียมอุปกรณ์นะครับที่ใส่แล้วก็ให้ดีมีน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งเหยื่อนะครับกุ้งหั่นอยู่ในนี้นะครับหรือเป็นกุ้งตัวแล้วแต่นะครับ แล้วก็เสบียงคนนะครับ แล้วก็ไปตกกันต่อได้เลยนะครับ ส่วนนี่นะครับก็จะเป็น ร่มครับเต็นท์นั่นเองครับผมกางครับป้องกันแดดนะครับ ส่วนนานาเขาก็ยังยืนตกกันอยู่นะครับ เขาทนแดดกันมากนะครับส่วนผมก็ หาร่มสักนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันครับแดดลมแดดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ซุ้มหรือร่มที่ผมทำก็ทำลักษณะง่ายๆอย่างนี้นะครับเกาะติดกับ ตัวรถเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ผมใช้แล้วก็ขึงนะครับ นะก็จะเป็นลักษณะนี้ป้องกันแดดป้องกันลมได้ดีเหมือนกันชนิดได้ดีระดับหนึ่งนะครับนะ นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ใครสนใจก็มาตกนะครับได้นะครับ เขาไม่หวงนะครับแต่ขอให้รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเพียงนะครับเพียงทรายที่บอกนะครับ ใช้ตกกุ้ง คู่กับกุ้งนะครับ ส่วนนี้ครับน้องปักเป้าครับ ช่วงนี้น้ำตายแล้วครับเห็ดโคนจะไม่เข้าก็จะมีปลานานาพันธุ์เข้ามาครับรวมทั้งปักเป้าตัวน้อยนี่นะครับ อันนี้ก็น่ารักดีนะครับพอถูกเขาเขาก็พองขึ้นมานะครับ นี่นะครับเราก็จะปล่อยนะครับ พอปล่อยปุ๊บเขาก็จะไปเลยนะครับไวมากนะครับ อย่างที่บอกครับช่วงน้ำตายเราก็หยุดกินข้าวครับ กินง่ายๆครับปลากระป๋องครับนี่ครับข้าวกับปลากระป๋องอร่อยดีครับ เรา ไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากมายครับนะครับกินแล้วก็พักผ่อน ช่วงเย็นนี้ครับ น้ำตายอย่างที่ว่าครับ ปลาก็เริ่มไม่กินแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศครับ รอบๆจากนั้น อาจจะต้องขอตัวกลับนะครับเพราะว่าปลาไม่กินแล้วนะครับแล้วก็เย็นมากแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศครับนี่ครับยามเย็น บรรยากาศดีนะครับนะที่หาดวอนนภานะครับก็ดึกๆค่ำๆก็จะมีน้องๆครับแล้วก็นักท่องเที่ยวมาเดินเล่นมาเที่ยวนะออกกำลังกายกันที่นี่นะครับ จุดนี้บริเวณนี้นะครับ ส่วนผมเองก็คงไม่อยู่ดึกนะครับเพราะว่า ปลาก็ไม่กินแล้วนะครับก็เป็นเพราะว่าน้ำมันเออขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ เขาเรียกว่าน้ำตายนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ขอตัวกลับบ้านกันครับ นี่ครับผลประกอบการวันนี้นะครับก็ได้รวมๆแล้วสามสิบหางนะครับ จะมีปลาคุดกับปลาข้างตะเภาครับสองตัวนะครับตัวใหญ่นะครับ ก็เมนูก็ไม่ยากครับเดี๋ยวเราวันนี้ครับเราจะไปทอดกันครับแล้วก็สามารถแกงก็ได้นะครับก่อนอื่นก็ขอดเกล็ดนะครับแล้วก็ตัดหัวนะครับทิ้งนะผมจะไม่เอาหัวนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปทอดกันนี่นะครับทอดเหลืองๆวันนี้กรอบๆครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือใส่ซอสก็อร่อยนะครับนี่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Aod Angpao ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ